ຕື່ນແຕ່ນອນກະຖືວ່າ ທາງນັ້ນກະຕົ້ມໄກ່ໄດ໋ ຊິຊອຍໄກ່ກິນ ໄດ້ກິນເຂົ້າກິนน้ำກະເຮົາກະຊິກັบบ้านได้มื้อนี้ໄດ໋ ມາແຕ່ດົງປາຕະບາກະ ເຮົາດົງເຮົາປ່າກະຝົนตกตลอด ພໍແຕ່ໝານໝູນ້ອຍຕົວໜຶ່ງໄດ໋ ໄປຫານີ້ກະ ໄປຫາຢູ່ຫາກິນກະມັນບໍ່ໄດ້ເດ້ ຝົນຕົກ.
ມາທີລານະບາດນີ້ເນາະ ມາຈັກເທື່ອແລ້ວບາດນີ້.
ບໍ່ລາບ
ມາ ຍາມມັນຂຶ້ນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ມັນບໍ່ລາບຈັກເທື່ອແລ້ວ ຄົນມັກເຂົ້າປ່າ
ຍາມມັນຂຶ້ນ
ຕົ້ມສາໄກ່ທັງໂຕ.
ບໍ່ ມາຍາມຟ້າຍາມຝົນຍາມແລ້ງຫັ້ນບໍ່ 11 ເດືອນ 12 ຫັ້ນ ເຂົາປາໄຫຼບໍ່ໄດ້ ພໍໄດ້ກິນ.
ໃຫ້ຍຳນຳນີ້ ໂອ້ຍ
ຈີພร้อมยำเนาะ
ຫ້ອງພານໃຫຍ່ເດ້ລະຜູ້ຍຳ.
ບາຍໄປນຳ
ໃຫ້ບອກຜູ້ໄປມັນສາວນີ້ລັດເຂົາດຽວໄດ້ແລ້ວ.
ບໍ່ໄປທົ່ງຫຍ້າເນາະ.
ບໍ່ຍາກ ລົງມາແຕ່ເຮືອນໄດ້ແລ້ວນະ.
ບ້ານໄດ້
ມັນໄກ່ປ່າຕົວໜຶ່ງໂລດ.
ມັນລະໃຫຍ່ ໄກ່ໃຫ້ມັນໃຫຍ່ ພໍບໍ່ເກືອ.
ຍັງ ມາເລີຍ ເຊື່ອໄມ່ໄດ້.
ມັນກໍໃສ່
ໂອ້ໂຫ
ພໍດີແຊບ
ໃສ່ຫຼາຍເນາະ
ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ.
ປາໂທ້ ປີກຕາ ຈັກໄຟໄດ້ຈິເຜັດນີ້.
ບໍ່ເຜັດດອກ.
ໄປ ໂອ້ໂຫ ເຜັດແນ່ນອນແຫຼະ.
ຖ້າເຂົ້າຂົ້ວຄື
ຢ່າມັນ
พูด พูด พูด
ຢ້ານແຕ່ລະ
ກະດູກໝູນີ້ກໍຍັງຄືເກົ່າອີກລະ. ເຮ້
ບໍ່ ເອົາ
ເຮັດໄດ້ອີກລະ ມັນແຫ້ງ ມັນບໍ່ໄດ້ພາດມາລະ.
ສູດເພິ່ນໄດ
ອາຈານໃຫຍ່ບໍ່?
ມັນຂີ້ຄາດ ມັນບໍ່ຢາກໄປ.
ມຶງສຸຍ່າງໄປຍ່າງມານາ. ເອົາໜ້ອຍ ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ມາ ມາ.
ซาไก่กับเป็นแซ่บนะ
ตัว ขนาดรถ
บ่วงใบใช่ไหมเลย
เป็นได้แซ่บบ่
แซ่บ
บวงมาเฮือน
นี่บ่เป็นเอาเลยนะ
มาทุกคนกินข้าวกันโซไก่กินข้าวซาไก่มันนี่
เออที่ไหนเห็ดมันนะ
แล้วไป
อาดงข้าวปลามีแต่ฝนตก
มาลงมาฮอดบ้านผมแดดเนาะ
ซาไก่ก็แซ่บได้กิน
หันพืชน้ำมอหันเบิ้งเบิ้งบวง น้ำมอเบื้องนั่น มีจะไปใช้ถวยพกปะ
ถ้าท่านนายฝนยาตกยังสิมาใหม่
เอาแล้วอยากก่อนลูกเอ้ย
ก็ทัดแล้วเว้ยเนาะนี่ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกเด้ เป็นไงเป็นผู้จุดนี้นะ <laughs> สิขึ้นนี่ว่าโงนานะ
เขาค่ะ
ว่าอะไรว่าไม่ได้ <laughs> ยังมันขึ้นไปเลย
ยังมาลาบแล้ว
ปันกันกับเอื้อยเว้ย
นอน
หรือน้องอ่ะนะ
นอนนอนกระพันอยู่บ่
น้อง
น้องบ่
มีฟันเลย
ปันกันคน ปันกันคนเครื่องบ่แม่นสีเครื่องได้
เมื่อเป่า
ตกสูงเลย ถ้าบ่ตกบ่ตก ถ้าห้ามบ่ตกเวลามันตกมันเป๊ะเด้ เครื่องของเฮานะ
มาได้จากมาอีก
มันเด็ดนี่เออก็ได้เนาะ
ทางที่หัวหน้าเราขึ้นตักรถแล้ว นี่ก็สิว่าเมื่อแล้ว
เอาบ้านเขาเด้อยายเด้อ
หัวหน้าขอบใจเด้อ เมื่อฟ้าก่อน
โอ้ยไปแล้วพอดีได้
ได้ แม่ รับด้วย นามาได้มาอีก
เมื่อเด้อแม่เด้อ
จ้า
ขอบใจหลาย
เจ้า
โอ้บ่ขึ้นทางในบ่พุ่นนั่นนะ
มันมีหนทางก่อน
ตกตลอด
บ่ เซ่นะ เซ่น้อยเซ่บ่ใหญ่เด้
โอ้โหหลายเนาะ
น้ำก็มีหลายบ่เด้อ
ตัวนี้น้ำท่วมหวานนี่เนาะ
น้ำท่วมหวาน
โอ้น้ำท่วมบ่นี่น่ะ
แน่นเขตน้ำท่วม
เขาบอกไปบ่ได้นะท่วมอยู่นี่แหละ
ตัวนี้แหละน้ำท่วมหวาน
โอ้โต
ไปพิษล่องได้นี่
บ่ได้พิษถือ
ถึกบ่
ดังตึงนึง ยังว่าพิษ แข็งแห้งก็เตลิดรถติดหลัง ของลึกหน้าลั่น มึงดู
ฮะ
ลงไปยางมึงดู
ผมยังดู กอง
ฝนกระตก กำลังไหลมาน้ำกะ มันตนาแล้วหมื่นนะ
รถไฟมาดึง
โอ้ รถขบวนทางนั้นก็มี
ต้องขอทางสัญญาณ
โอ้ฟังเข้าไปทางนี้เลยดีกว่า ถ้าเรานี่มือนะ ผมมาตกแค่นี้ พี่
ตัดใจหลาย
เยียบตามไม่เลย
ๆตีนหนึ่งลงร่องนี้ตีนหนึ่งเป็นนั้น
ได้อยู่ตีนขึ้นไปลงพู ตีนขึ้นไปพี่ ได้แล้วตอนนี้
โอ้ยอยากดูพังเลยนี่
ไม้ใต้แล้วบ่ ผมลงไม้เลยใต้บ่ไปเถอะ เอาเลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ย
ไปห้องก่อน
มีบ่รถไทยบ่ ไทยจะมีบ่ เอามาที่ไหน
ตรงนี้แหละพ่อแม่เขาฆ่าได้
ห้องรถใช่เลย
ยาวไป ออกไปจะพอต้องอายน้องไปแล้ว
เฮ้ย เอาคำมั่งก็เรียกคอโต้ละเอาเท่าไหร่ แดดนึงได้บ่
เพราะสองคนมีคนใช่แล้วก็ คนนี้คนนี้ใช้มือใช่ไหม งานจะฆ่าได้หรอ ที่อยู่ใส่ห่างแห้ง ไปไม่ได้ครับ
บ่รู้ ไม่ไรนะ
อ๋อมันเบาแต่ตัวนี้ใช้มัน เอาได้งานกับเราได้ เอาละได้ก็ได้
เลย
เอามาเจ๊เจ๊ครั้งนี้ ดูละบอกเฮ้ยดูละ
ทางกำยากเลย แต่เดินทางไม่ได้ถือว่ามันยากสมโพธินะฝนตกเป็นมืน รถเขาครับ จนใส่ค่าตลอดไปจัก ทางกันไปมันยากทางดินแดงนี่ ที่ดินแดงนี่มันมืนนะทาง มันเป็นตมเลย โอ้จุดสุดเลยนะ ทางนะ มันขึ้นนอดปู ขึ้นมาละ ไปได้หัวหน้าดอน
ฮะ
โอ้ย
แม่เขามาบิดก่อน
มาวิทย์ก่อนทางเขามา ตอนนั้นนี่ตัวนั้นคุณใส่ความมาได้แล้วตัวนั้นนะ โอ้ย เป็นโบมานำนะ
เชือกตัวยากไปเลยเนาะ
ยังมาตะลุยลุงนิ่มเฮ้ย
เฮ้ย เด็กโม่ไม่ได้กินข้าวเทงมาได้หมดนี่ได้ ฮะโม่ไม่ได้กินข้าวเทงโตได้หมดนี่ กินได้แล้ววะ
เย็นนะ
รถ ใจดึงมานี่รถต๊อกนี่ ไม่ได้ละ
หายากบ่
จะไปจะบ่ได้
โอ้ย
มันไปประเทศล็อกในตรงให้หามนะ
ได้ เออครับโปร เรื่อง
ขึ้นนู่นแล้ว ขึ้นมาแล้วมันมีอย่างน้อย
เออ
อาจจะไม่ตีเล็กเยอะ
ตีเล็กมันจับเด้
ก็ย่ำ ฟังเสียงรถเด้อ เพราะก็สิไปเบิ่งรอบนี่
เออขอบใจขอบใจ
เออ
อืม โอ้ย นี่ก็ได้เป็นแก้ก็ได้นี่ก็เอาเงินเออเป็นแสนหนึ่งค่าเป็นดึงนะ
ตามติดยาง
อ่า
บ่ได้ดอก
เออบ่ได้ตีนยาง ขอบใจหลาย
ให้นายพ่อ
เพื่อถึงละ ไปเลย เพื่อถึงละห่าน
เท่านั้นเด้
เออขึ้นวิทย์เนอะหนู
วิทย์โน่นก่อน
ติดบ่
มันวิวลงหันมันคาเด้หัน
แม่นแหละแม่นแหละกันมันตกทางนะค่ะ
แต่มันไปชื่อเลยบ่เป็นนะ
เออ
หัวหน้าละ
อ่ะ
ว่า
ขอบใจหลายๆนี่ครับ
อืมขอบใจ
กันมีบอนคาละย่างไปหาเองเด้
เออเออ
อย่านมีบอนคาเด้
รถเอากระจอดนี่นะ โอ้ความมาได้น้ำลายอุ้ย เสียนั้นบุญแล้วน้ำกะ แล้ว มันต้องมาคือนี่เต็ก นี่ติดน้ำนี่ ทุกน้ำลายนะ โทรมาคุยโทรถึงไปได้ โอ้ไปโงนมันโตเลย โอ้โห มันเป็นโฟมเรียนแล้ว แม่บาด เมื่อก็เมื่อบ่ได้นี่น้ำซับแห้งไง ถ้าน้ำลงน้ำยังบ่ลงเลยก็ได้ แต่น้ำก็ลงน้อยเดียวนึงนะ ข้างกับพวกท้องฟ้ากัน มื่นไม้แล้วฝนกัน ฝนตกมาแล้วบาด ถ้ามันตกมันมาอายมันก็เมื่อบ่ได้ เมื่อบ่ได้กับผู้ใดนอนนี่เลยไผจังพยางนอนนะ โอเค
ดมร้อน รัดดมบ้านนั่นรัดออก
โอ้ยลืมเป็นเลขบ่
ไปได้กัน
ธรรมดาเป็นเลขขึ้นมาแล้วโพโลน